กำลังสิ พากัน เอ่อตั้งต้นพี่น้อง นกพงศกรกับแม่หอยตั้งต้นแม่เลียดออกแล้วมัน
ที่แบบไหนที่แบบไหนแก
อีหยังอีก
เนี่ย
ตั้งต้นหนึ่งหมื่นบาทเด้อครับดอกกะรู้สึกว่าบ้านบ้านฮัก บ้านฮักบ้านแฟมิลี่ที่อ่าต่อยอดกันไว้กับทางแม่พลอยรู้สึกว่าจะสองหมื่นครับแล้วก็มีแม่ อ่าแม่อยู่ต่างประเทศอีกห้าหมื่นนะครับ
เห็นบ่เอ่ย
แม่ไหม
ตอนนี้ก็สิประมาณ
เห็นบ่
ได้จ้ะ
แปดหมื่นกว่าแล้วนะครับผมกับ
แม่ภาพบอก มันนั่นเขาว่าหลงอันใดหลงกะเฮ็ดเฮ็ดตรงๆก็ได้ลูก
กับยอดบุญครับ ยอดบุญผ้าป่ามือเปิดวงนะครับ
ถ้ามาเฮ็ดสีแน่นๆนะ
อ่า เอาไป
มันมัน
สมทบหอระฆังตอนนี้หอระฆัง
มันช่วงกันเนี่ย
อ่าเหลืออยู่สองหมื่นกว่าบาท
อันใดมันช่วงกันกับภาพเอาได้
จากที่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาหมดแล้วหมดไปแล้วสองแสนสี่เพราะว่าเงินมันได้สองแสนหกเนาะรอบนั้นเนาะ
อันใดมันยาว ถ้าว่า
หมดไปแล้วสองแสนสี่รายละเอียดทั้งหมดเพราะว่านกเป็นคนบริหารนะครับ
เน้นให้มันแน่นๆนะ มันบ่ปู เฮ็ดคือกันลูกมัน
ตอนนี้ก็อยากปูพื้นปูหยังอีกนะครับก็นี่แหละกติร่วมพี่น้องผู้ใดอยากต่อยอด พอจ่ายเป็นสะพานบุญให้เราเด้อนะครับ น้องอาไออยู่ในห้องครับอยู่กลุ่มร่วมเด็กน้อยเลยในห้องนี้
<laughs>
เต็มห้องอยู่เดี๋ยวนี้ถ้ากันเบื้องหนังครับผม
ว่ามันปูสิ
ธนาคารธกสครับ นกพิมพ์ถือบ่
เข้มถือว่าละค่ะ
<laughs> ทรงผม ทรงผมกระซื้อคือซิ่งจังบ่ พ่อจะพ่อจ๋าใจบุญครับขอบคุณครับผมใจบุญน้ำกันนี่แหละครับนี่ น้องๆแม่ๆก็พากัน พากัน
เสียบใส่กัน
เสียบซอยกันนะครับ นี่เสียบต้นบุญซอยกัน มื้อนี้พ่อจ๋าได้ขี่ช้างเลยครับกับนางเอกแพ้วเป็นพระเวสสันดรกับนาง
ไอ้แม่เน้นให้มันแน่นๆนะแม่ เน้นให้มันแน่น
มัททีนะครับแล้วก็น้องอาอายกับ
เน้นให้มันแน่นๆมันบ่ปู
น้องเบกเป็นกันหาชาลีป้าอ้วนเป็นสู้ชก
มาเบิ่งชูโชค
<laughs> ผู้ใดมื้อนี้ไลฟ์สดทั่วประเทศไทยนะครับมาเบิ่งขบวนนำกัน
ฉันสิเป็นเมียชูโชคก็ได้ฉันสิเป็นนางอมิตตามันมีเป็นนางอมิตตา
แม่นบ่ หน้าหน้าขบวน
สวยนะ
ใช่
นางรำเขามีหยังแหน่
เขาหาคนสวยๆ
เจ้าน่ะ
ที่จริงนั้น
หน้า
เจ้าฮะ
ขบวนนางรำเขามีหยังแหน่บอกสู่พี่น้องฟังดู
พี่ พี่โบก็ได้
มีโป่งละเอ่อมีมีมีกองย่ามมาจากอุดรพิษค่ะ
มันต้องมีนางมี
ครับ
อาจารย์แบงค์ค่ะ
เป็นเมียสู้โชคกันเลย
แล้วก็มีนางรำมาจากโรงเรียนบ้านครูของครู
แม่แต่ก็ปลาอ้วน
ครับ
แนนกับครูเวียง
ครับ
แล้วก็มีมาจากหนองหานวิทยาพ่อกับของครูอิ๋วค่ะ
ครับ อันนี้พ่อจ๋าเป็นเจ้าภาพเด้อครับเด้อเป็นเจ้าภาพบุญเดือนสี่ให้พี่น้องบ้านดอนแคนนะครับเป็นมือเปิดวงพร้อมก็ถือว่าเอาเลิก
อืม
เขาหาคนงามมา
เอาชัย จ้างกองเหย้าให้แล้วก็อ่าเขาเอิ้นว่าจ้างสร้างให้เพื่อให้
คนงามตัว เพราะว่าที่สุดจะได้เมียสาว
การแห่เชิญพระเวทเข้าเมืองสมบูรณ์แบบที่สุด
ใช่ค่ะ
ฝนฟ้าก็สิได้ตกตามต้องฤดูกาลแม่นบ่แม่นบ่น่า
แมน
ครับ พ่อจ๋าตั้งต้นไว้ถาพี่น้องหมื่นหนึ่งแล้วเด้อครับ
อันนี้เป็นหีบที่สองข้องสิบสี่นี่
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็โอนต่อยอดแล้วก็พี่น้องก็แจ้งอยู่ในนี้ได้เลยว่าโอนแล้วเท่านั้นโอน
เอี่ยสมัยตะกี้เนาะคันเฮ็ดแต่งของบุญผลิตบ่พอเนาะ
เฮ็ดเป็นฟ้าเป็นฝน
แล้วเท่านี้เดี๋ยวนกสิสาธุไปนำนะครับ
อะไรก็
มันบ่ครบมันเป็นฟ้า
แม่มันสิเป็นพายุเป็นฟ้าเป็นฝน
แม่หอยแต่ง นำแหน่สัตว์แม่หอยเป็นหยังล่ะ
ไปก่อน
<laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เขากลุ่มอย่างรัวๆตอนนี้พันคนแล้วเด้อในกลุ่มนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มื้อนี้ถ้าได้สามพันคนนี่โอ้ยพ่อจ๋านี่คือสิ แล่นอ้อมห้าง จักสิบรอบแล้วเนาะ แล่นมื้อละรอบเอา บนกับพี่น้องไว้ เป็นนางฟ้าแล้วเนาะว่าซั่นห่วย
ฉันบอก
คือสิเป็นนางฟ้าเร็วแท้ <laughs> บ่ดีปานใดได้เป็นนางฟ้าพี่น้อง <laughs> เออตุย
ตุยบ่ ท่งท่งอย่างนี่ท่งอย่างไหนผ่านไปท่งอย่างนี่
ธงเวทีเพราะว่าเวทีเฮาเฮ็ดแบบว่า
บ่
เป็นแบบคลาสสิกแบบสมัยเก่า
บ่
เฮาต้องแบบว่า
ถือท่งมาแกงบ่
ทำทุกอย่างให้บ่ได้แกล้งเสียบอยู่นำยอดคือจอหนังนะ
โอ้อ๋ออ๋อเข้าใจ
ต้นต้นเขาอยู่ใส่บัดนี้
ต้องไปเสกผมให้ไง
ได้แล้วเนาะห้าพันพุ่นละว่าซั่น
เยี่ยหอย
ฮะ
ต้นเขาอยู่ใส่บัดนี้
อะไรเฮาบ่มีต้นเลยบัดนี้
ต้นอยู่วัดพุ่นละ
ต้นต้นอยู่วัดล่ะเดี๋ยวให้ว่าว่ากับปุกกี้ขี่รถไปเอา
เฮาไปทาต้นกล้วยวัด
โอ้มันสิเสีย
หนูหนูขอต้นเงินหนะครับบ่มีหม้องเสียบเงินว่าจั่งซี้ ได้แล้วเนาะห้าพันพุ่นล่ะนี่หมายถึงอิหยังครับ
เพิ่นว่าว่าเพิ่นไปเอา
อีว่าคือปาก
แม่
นะ
แดงอีว่าคือตาแดงใจวาย
หมายความไป แน่หมายความไปอีกละโอ้ยเนาะฮือว่าซั่นพี่ตุกติ๊ก
แดนเซอร์สาว
สวัสดีครับพี่น้องต่อยอดบุญนำกันได้เด้อนะครับผม
ไม่ได้กูก็ยอมหรือว่าเดี๋ยวจะเก็บอาหาร
ร่วมอนุโมทนาบุญสองร้อยโอนแล้วค่ะแม่จริยาสาธุค่ะแม่ครับ ได้อยู่แล้วค่ะครูบุญอาอายค่ะครับผมอาอายมาช่วยพ่อจ๋าจะได้
อืม
ถึงสามพันคนเร็วๆอ๋อครับที่มาซอยพ่อจ๋าบ่ละนอนเบิ่งตาหนังอยู่พุ่นนะ แนวเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเพิ่นมาปอกันเดี๋ยวโหโฮมกันเทั้งมีลินเทั้งเบกเทั้งกังฟูลีโอนี่เป็นหัวหน้าเด็กหน่อยเดี๋ยวนี้อยากให้แม่พ่อ อยากให้แม่หอยกับแม่แตงขึ้นเวทีไปด้วยค่ะแต่งชุดหมอลำโอ้ยแต่งชุดหมอลำจะได้ที่บอกตาได้เนาะแม่ข่อยบันสิบ่ได้ใส่แว่นตาใส่ชุดเก็บ
ขึ้นไปยัง เฮ็ดไหม
เฮ็ดช่วงใดเด้
แค่นี้บัดนี้
มันเอาบ่ได้เด้ต้องต้มไหม บอกให้หนึ่ง
อันนี้พ่อจ๋าตั้งต้นไปถามพี่น้องแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เราก็ยังเถียงว่าสิต้มอยู่ได้นั่น
ต้ม
เกิดชาติไหนก็ขอให้พ่อกันทุกชาติเด้อบอดเด้อสาธุครับพี่ติ๊กครับ
บ่ได้ก็ต้องหัวหมูก็พอละ เอาไปอาบน้ำก่อน
ไปไป
แม่หอยกะว่าอยู่ว่าอั่นขอให้ได้เกิดมานำลูกอีเด้อลูกพาเฮ็ดบุญดีว่าซั่นว่า
บ่อยมาทำบุญเด้อล่ะ
อืม นี่นะครับเด้อต่อยอดน้ำกันนะครับมื้อนี้บุญเดือนสี่อยู่บ้านนกเป็นเจ้าภาพนะครับ
กินแม่นั่นกินได้ป่ะนี่
มีขบวนแห่ช้างนางรำผะเหวด
แล้วเราไม่เห็นลงท่าน ก็สิว่า
แห่ผะเหวดนะครับเข้าเมืองมีกลอง
บอกเพิ่นเอาให้เฮาล่ะ
กินแล้ว
ยาวนะครับแล้วมื้อแลงนี่มีหมอลำเสียงวิหคลำซิ่งเปิดฤดูกาลเป็นมื้อแรกแหกหมานนะครับ
บ่มื้อละ